ใช้คำว่ายังเดือดอยู่นะคะสำหรับความเดือดร้อนของบรรดาชาวนาค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวด้วยหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ไปปักหลักกันอยู่ที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลนะคะวันนี้ก็จะมีความเคลื่อนไหวไปเข้าพบกรรมาธิการการเกษตรที่สภาด้วยขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะก็มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสุชาติชมกลิ่นลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพี่น้องชาวนาที่มาปักหลักอยู่บริเวณทำเนียบรัฐบาลด้วยตัวเองเพื่อทำความเข้าใจปัญหาต่างๆที่ชาวนากำลังประสบพบเจออยู่นั่นเองค่ะ
คืออย่างนี้ผมกราบเรียนนะครับว่าการใช้งบประมาณผมเรียนพี่นะครับว่า ยกตัวอย่างการใช้งบประมาณงบกลางที่เราจะมาใช้เนี่ยมันไม่ใช่เราบอกเราจะชดเชยเท่านี้เท่านี้เราใช้ได้เลยมันต้องมีการสำรวจว่าใช้ทั้งหมดเป็นเงินกี่หมื่นล้าน แล้วใช้ทั้งหมดกี่แสนตันกี่ล้านตันที่เราต้องช่วยแล้วพื้นที่บ้านไหนปลูกกี่ไร่มันต้องหลายหน่วยงานรวมกันมันเป็นนโยบายรัฐบาลมันไม่ใช่กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งทำได้เลย คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ความสำคัญแล้วก็ท่านก็รู้อยู่ว่าที่ท่านได้พูดนะครับว่า วันนี้ไม่ได้เรื่องการเมืองเป็นเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนของคนในประเทศนะครับภาษีพี่น้องประชาชนเงินทุกบาททุกตังค์งบประมาณแผ่นดินเราก็ต้องมาสู่กับผู้ที่เดือดร้อนจริงๆเราไม่ได้เอาเงินงบประมาณไปใช้อะไรที่ไร้สาระ
สินใจเนี่ยเลทที่ผมตั้งไว้เนี่ย ถ้าได้อย่างที่คุยเนี่ยผมถามว่าวันนี้ผมกลับแล้วได้อะไรครับเนี่ยผมไม่ได้อะไรคำตอบ นี่คือว่าใครจะเป็นคนที่พูดได้ว่าประชุมพวกนี้มันต้องมีดีกว่าเก่า
นั่นก็เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะของการเจรจากันเมื่อวานนี้และในวันนี้ค่ะชาวนาก็จะไปพบกมธ.การเกษตรและสหกรณ์เพื่อสะท้อนปัญหาด้วยทีมข่าวของเราก็ได้พูดคุยกับคุณมุ้ยแสงนาคนะคะว่ามีความคาดหวังอย่างไรบ้างกับการประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ตัวแทนการทางเกษตรกรเองนะคะก็บอกเลยว่าเมื่อวานสิ่งที่รัฐมนตรีช่วยคุณสุชาติชมกลิ่นพูดเนี่ยก็ยังทำให้ชาวนาหลายคนตั้งคำถามได้หลายๆอย่างนะคะว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้จริงไหมส่วนท่าทีของเกษตรกรในตอนนี้เนี่ยก็ตั้งคำถามเหมือนกันค่ะรอคำตอบว่าที่ประชุมวันนี้จะมีผลออกมาเป็นอย่างไรทั้งกรรมาธิการข้าวคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติมองว่าเป็นไปได้ที่ราคาข้าวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจค่ะว่าจะเพิ่มได้มากน้อยขนาดไหนและแม้ว่ารัฐบาลปัจจุบันนะคะจะเปิดจุดรับซื้อข้าวและเพิ่มราคาข้าวให้เพียงประมาณ200 บาทแต่ว่าสิ่งนี้ก็ถือว่ายังไม่คุ้มค่านะคะในส่วนของการที่ชาวนาต้องขนข้าวไปขายตามจุดรับซื้อจึงไม่เป็นผลดีกับชาวนาค่ะ อีกทั้งนะคะยังบอกอีกค่ะว่าแม้จะมีโครงการช่วยเหลือชาวนาออกมาแต่บางทีเนี่ยผลประโยชน์ที่รัฐบาลหาหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จากชาวนาก็มากกว่าที่เขาจะเอาไปให้ชาวนาหลายเท่าเลยนะคะเลยวอนว่าช่วยควบราคาให้ราคาปุ๋ยราคายาเนี่ยอย่าให้มันแพงเกินไปนะคะและหาข้อสรุปในที่ประชุมให้ได้ ถ้าไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังพวกเขาก็จะรวมตัวกันเพื่อยกระดับการเรียกร้องต่อไปด้วย นั่นก็เป็นเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นจากตัวแทนของเกษตรกรที่ย้ำจริงๆนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่เหมือนกับเมื่อวานนี้ที่คุณเมธาวีไปรายงานสดในพื้นที่ก็ใช้คำว่าบรรยากาศคุกรุ่นนะคะ ชาวนาหลายคนก็แสดงท่าทีไม่พอใจสักเท่าไหร่นะกับสถานการณ์เดือดร้อนที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่ด้วยเหมือนกันค่ะ เช้านี้เนี่ยก็ยังมีตัวแทนจากชาวนาหลายคนที่เข้าพบกรรมาธิการการเกษตรสภาผู้แทนราษฎรนะคะ เพื่อที่จะไปสะท้อนปัญหาของพวกเขาเอง และเหตุผลหลักๆเลยค่ะคุณผู้ชมที่เดินทางไปถึงทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยยื่นเรื่องไปแล้วด้วยครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่านานค่ะผ่านมานับเดือนแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าเหมือนเดิม ทั้งๆที่รัฐบาลเองก็รู้ว่าราคาข้าวมันมีแนวโน้มตกต่ำอยู่แล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งชาวนาก็ตัดพ้อด้วยเหมือนกันว่าเนี่ยนะคะเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเหมือนกันนะ แถมยังตกเป็นจำเลยผู้ก่อมลพิษ PM 2.5 ด้วย โดยตั้งคำถามนะคะว่าชาวนาเองยังไม่ได้เผาตอซัง แต่ทำไมกลับตกเป็นจำเลยเรื่องนี้ค่ะ ลองไปฟังเสียงสะท้อนบางส่วนกันดูค่ะ
เรื่องราคาข้าว ตอนนี้ตกต่ำสุดๆทาง ทีมพวกผู้นำนะครับของจังหวัดอยุธยาได้ดำเนินการ ขับเคลื่อนกันมาตั้งแต่วันที่ 28 มกราคม นะครับแล้ววันที่ 30 มกราคมผมก็มายื่นหนังสือให้ณที่สภาแห่งนี้ นะครับ จนมาถึงทุกวันนี้ 20 ฝ่าวันนะครับ เพิ่งจะเริ่ม ตอนนี้ข้าวพี่น้องชาวนาก็เกี่ยวไป ถ้าเป็นช่วงนั้นก็เกี่ยวแทบจะครึ่งทุ่งแล้ว นะครับสภายังไม่ได้ ขยับกันเลยนะครับก็วันนี้นะครับที่ผมมายื่นการเรียกร้องก็มีอยู่3ข้อหลักๆนะครับข้อที่1นะครับที่ผมมายื่นไปนะครับก็อยากจะให้ทางภาครัฐหรือภาคที่เกี่ยวข้อง จะเป็นจำนำหรือประกันก็ได้ตั้งราคาให้พี่น้องชาวนา 11,000 บาทข้อที่3นี่นะครับเกี่ยวข้องกับทาง กระทรวงมหาดไทยที่ออกกฎ ระเบียบเข้าไปนะครับการ ห้ามเผาตอซัง การห้ามเผาตอซังเนี่ยครับผมก็เข้าใจ ว่าเกิดค่า PM นู่นนี่นั่น นะครับผมก็เห็นด้วยไม่อยากให้เผา นะครับ แต่ ที่ออกกฎระเบียบไปถามว่ามีมาตรการรองรับใดๆบ้าง
พอชาวนาจุดปุ๊บ PM ขึ้นเต็มเลยฮะ ยังไม่จุดเลยขึ้นแล้ว แต่สุพรรณไหล10ตรงป่องยัง อู่ทองนะ9ป่องขึ้นทั้งวันลองไปจับดูที่มันขึ้นป่ะ นี่ปัญหาหนึ่งขอฝากนะอยากจะรู้ว่าปัญหาเหล่านี้จะแก้ยังไง แต่เรื่องหลักๆก็คือพวกผมอยากได้คือหนึ่งราคาข้าว ให้อยู่ได้ ชาวนานะถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆไม่ออกมาแล้วครับ กลัวตาย แค่ผู้ใหญ่บ้านประกาศนายอำเภอประกาศไว้จุดไฟเงียบกริบเลยครับ จะตุ่มไฟก็ไม่กล้า นอนนาจะตุ่มไล่ยุงก็ไม่กล้านะตอนนี้ครับ ยังก็บอกว่าต่อไปพวกที่เราจะทำนาเนี่ยเผาฟางเนี่ยตามคำประกาศจริงๆเนี่ยต้องเอามุ้งไปนอนเฝ้าฟาง ไม่งั้นคนจุดเอา แล้วมันจุดง่ายเนี่ยโยนมันขี้กองเดียวเลี้ยงเป็ดสบายเลี้ยงอะไรสบายชาวนารับเคราะห์ไป
ก็ที่ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ ที่จะออกไปจัดตลาดนัด รับซื้อข้าวเปลือก แล้วก็จะเพิ่มราคาให้ตันละสัก100-200เนี่ย ผมว่ามันไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าที่ไปให้ราคา100-200เนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเราจะต้องขนข้าวไปก็คุณจะไปตั้งจังหวัดละที่สองที่เนี่ย แล้วผมอยู่สุพรรณเนี่ยสุพรรณไม่มีตลาดนัด แล้วจะต้องเอาข้าวไปขายอยุธยาเนี่ยค่ารถที่จะต้องวิ่งไปอยุธยาเนี่ยเท่าไหร่ ที่จะต้องเอารถบรรทุกไป แล้วกระทรวงพาณิชย์นะมาออกแบบเนี้ยเอาอะไรมาคิดครับ
นั่นแหละค่ะนั่นเป็นเสียงสะท้อนบางส่วนจากชาวนานะคะทั้งกรณีของการตกเป็นจำเลยผู้ก่อมลพิษรวมไปถึงกลไกในการแก้ปัญหาที่ชาวนาเองก็มองว่าล่าช้าทั้งที่รัฐเองก็ต้องรู้แล้วนะคะว่าราคาข้าวมีแนวโน้มตกต่ำแต่ทำไมกลับไม่มีมาตรการใดรองรับค่ะแต่ก็เพิ่งจะมานัดประชุมกันหลังจากที่ชาวนาออกมาชุมนุมกันแล้ว3ข้อเรียกร้องหลักของชาวนาในครั้งนี้ประกอบไปด้วยข้อแรกก็คือให้รัฐเนี่ยออกมาประกันหรือรับจำนำข้าวในราคา 11,000 บาทต่อตันนะคะเพราะว่าเวลานี้ต้นทุนข้าวอยู่ที่ 6,500 บาทแต่ขายได้เพียงตันละ 5,800 ถึง 6,100 บาทเท่านั้นค่ะ ข้อที่2ก็คือให้รัฐเยียวยาจ่ายเงินชดเชยให้กับชาวนาที่ยอมเป็นพื้นที่รับน้ำไร่ละ300 บาทเพราะว่าที่ผ่านมายังไม่มีการดำเนินการตามที่ประกาศเอาไว้เลยนะคะและข้อที่3ค่ะยกเลิกการห้ามเผาตอซังข้าวเพราะรัฐยังไม่มีมาตรการหรือหาทางเลือกอื่นที่ดีให้มากพอนะคะ ด้านของกรรมาธิการการเกษตรจากพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงกลไกดังกล่าวด้วยพร้อมเตรียมจะนำเสนอแนวทางการคลี่คลายปัญหาหลังจากได้รับฟังเสียงสะท้อนของชาวนาในวันนี้ค่ะต่อที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.ด้วยนะคะ
ข้อเรียกร้องที่2นะครับเพื่อที่จะนำข้อเสนอเหล่านี้ไปบรรจุในข้อเสนอของคณะกรรมาธิการที่จะนำไปถึงนบข.นะครับในเรื่องของ ข้อเรียกร้องข้อที่2ในการชดเชยเยียวยาพื้นที่ซึ่งเป็นทุ่งรับน้ำนะครับการทำแบบนี้ครับจะเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนะครับมันจะเป็นการแก้ปัญหา ของพี่น้องชาวอยุธยาในเรื่องของน้ำท่วมซ้ำซากด้วยเช่นกันนะครับ จึงขอนำเอาข้อเสนอนี้เป็นข้อเสนอที่1นะครับที่จะขอใส่ไปให้กับทางนบขนะครับ แล้วข้อเสนอข้อที่2นะครับนั่นก็คือต้องมีการจัดเตรียมการสนับสนุน จุลินทรีย์นะครับในการช่วยหมักต่อสั่งข้าวนะครับ ซึ่งผมก็เข้าใจดีถึงข้อกังวลของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ทั้งการหมักเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานมากนะครับ รวมถึง2อาจจะ ส่งผลเสียถึงแหล่งน้ำนะครับ แต่สามารถที่จะ ลงล็อกกับช่วงเวลาที่ปล่อยน้ำเข้าทุ่งได้
ประเด็นการแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำก็เป็นสิ่งที่ชาวนาเนี่ยกำลังรอคำตอบอยู่นะคะทำให้ในวันนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดด้วยเพื่อจะได้หาแนวทางการแก้ปัญหาข้าวนาปรังที่มันตกต่ำอยู่นะคะก่อนที่จะนำเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.กันอีกค่ะรายละเอียดของเรื่องนี้นะคะด้านของนายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็จะเป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดประชุมร่วมกับหน่วยงานของภาครัฐของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์รวมถึงภาคเอกชนด้วยค่ะเพื่อจะพิจารณาแนวทางการแก้ไขปัญหาข้าวนาปรังที่ได้รับผลกระทบก่อนที่จะนำเสนอไปที่คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.นั่นเองล่าสุดนะคะกรมการค้าภายในก็ได้จัดตลาดนัดข้าวเปลือก 14 ครั้งเพื่อดึงราคาข้าวเปลือกให้สูงขึ้นในพื้นที่เป้าหมาย 8 จังหวัดด้วยกันก็คือที่อ่างทองสุรินทร์สิงห์บุรีพิษณุโลกสุโขทัย นครศรีอยุธยาแล้วก็อุบลราชธานีนครราชสีมารวมถึงตั้งเป้านะคะว่าโครงการตลาดนัดข้าวเปลือกนั้นจะช่วยดันราคาขายข้าวของเกษตรกรให้ปรับเพิ่มขึ้นมาได้ค่ะขณะเดียวกันนะคะทางกรมการค้าก็ได้ร่วมมือกับผู้ประกอบการข้าวสารบรรจุถุง ห้างค้าส่งห้างค้าปลีกร้านค้าสะดวกซื้อร้านท้องถิ่นแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆรวมแล้วจำนวน15รายค่ะในการที่จะกดดูด supply ข้าวเพื่อนำมาบรรจุในสำหรับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากลุ่มเกษตรกรกลุ่มชาวนาไทยอำเภอบางไทรและชมรมชาวนาอยุธยาเนี่ยก็ได้ยื่นหนังสือไปถึงนายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เรียกร้องกันนะคะว่าให้แก้ปัญหาราคาข้าวเปลือกเนื่องจากว่าราคาข้าวเปลือกมันราคาตกต่ำจริงๆค่ะโดยระเบียบวาระการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดครั้งที่1/2568 วันนี้ก็จะเริ่มกันในเวลาบ่าย 2นะคะที่กรมการค้าภายในมีวาระเรื่องต่างๆอย่างเรื่องสถานการณ์ของข้าวโลกข้าวไทยผลการดำเนินงานมาตรการในการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกในปีการผลิต 67/68 มีข้อเรียกร้องของเกษตรกรข้าวเปลือกรวมไปถึงเรื่องที่จะพิจารณามาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังในปี 2568 ด้วยนะคะ คราวนี้มีข้อมูลค่ะคุณผู้ชมจากกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งระบุเอาไว้ว่าราคาข้าวเปลือกในปี 2566 ถึง 2567 รับซื้อกันอยู่ที่ตันละประมาณ 10,000 ถึง 11,000 บาทนะคะ เพราะว่าประเทศคู่แข่งอย่างอินเดียมีนโยบายงดส่งออกข้าวค่ะ แต่ปีนี้เนี่ยอินเดียกลับมาส่งออกอีกนะคะ จึงเป็นสาเหตุหนึ่งเลยที่ทำให้ราคาข้าวไทยตกต่ำเหลือตันละประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาท ชาวนาก็เลยเรียกร้องให้รัฐบาลผลักดันราคาข้าวให้ได้ราคาอย่างน้อยสัก 9,000 ถึง 10,000 บาทค่ะ เรื่องนี้คุณชูเกียรติโอภาสวงศ์ซึ่งเป็นนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย ก็ได้ออกมาระบุว่าปัญหาของราคาข้าวที่ตกต่ำนั้นมาจากหลายปัจจัยค่ะ ไม่ใช่เฉพาะแค่อินเดียกลับมาส่งออกเท่านั้น แต่ว่ายังมีกรณีของผลผลิตข้าวนาปีของเวียดนามที่เริ่มออกสู่ตลาด รวมไปถึงประเทศผู้นำที่ชะลอการซื้อส่งผลให้ราคาข้าวลดลงด้วยค่ะ คุณชูเกียรติยังระบุด้วยนะคะว่าราคาข้าวในเวลานี้เป็นราคาข้าวที่ใกล้เคียงกับปีก่อนนะคะ ที่อินเดียจะมีการส่งออกข้าวอยู่ที่ตันละ 7-8,000 บาท ต่างจากช่วงที่อินเดียระงับการส่งขายได้สูงถึงตันละ 10,000 ถึง 11,000 บาทสำหรับการแก้ปัญหาเห็นว่ารัฐบาลก็ต้องแก้ให้ตรงจุดด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การช่วยลดต้นทุนการผลิตให้ที่ปัจจุบันเนี่ยการผลิตต่อไร่เนี่ยสูงถึง 5,500 บาทถึง 6,500 บาท ในขณะที่การผลิตต่อไร่ ขายไปก็ถือว่าไม่คุ้มทุนนะคะคุณผู้ชมเป็นปัญหาที่สะสมกันมานานเรื้อรัง และการอุดหนุนก็เป็นเพียงแค่การแก้ปัญหาระยะสั้น ไม่ทำให้เกิดการพัฒนา หรือไม่สามารถสร้างความยั่งยืนในภาพรวมได้ค่ะ